เป็นยังไงกันบ้างครับ รสชาติของการเติบโต ต้องทำงาน ประชุม ดีลกับคนรอบข้าง ทุกอย่างล้วนซีเรียสเป็นจริงเป็นจังไปซะหมด จนทำให้บางครั้งก็นึกถึงชีวิตวัยรุ่นที่ได้ทำสิ่งที่ชอบ จะทำอะไรก็สนุกไปหมด ก็อยากจะผ่อนคลายเหมือนกับตัวเองเป็นวัยรุ่นสักวันกับเขาบ้าง แล้วชาวอีโมที่โตมาจะนึกถึงอะไรล่ะครับ ก็แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็ต้องเป็นเพลงอีโมใช่ไหมล่ะครับ การที่ได้ฟังมันทำให้เราหวนนึกถึงชีวิตเมื่อก่อนที่มีความสุข หรือโมเมนต์ต่างๆ ตอนเป็นวัยรุ่น ได้ร้องปลดปล่อยความรู้สึกที่มีต่อเพลงที่เราชอบ อย่างที่ใครหลายคนพูดกันว่า การเป็นเด็กอีโมนั้นไม่ได้เป็นเพียงแป๊บเดียวแล้วก็หาย แต่มันคือทั้งชีวิต
When I was
Holy shit.
a young boy, my father
That's my new eyeliner!
took me into the city.
What?
วันนี้ Metallenium จะพาทุกคนไปรู้จักกับ Felt Emo Might Delete เป็นซีรีส์วิดีโอสั้นตลก เล่าเรื่องราวของ Matt Cutshall หนุ่มอีโมวัยผู้ใหญ่ที่ต้องเจอกับสถานการณ์ต่างๆ และผู้คนมากมาย แต่เมื่อใดที่เขาได้ยินเพลงอีโมดังขึ้นมา มันก็อดไม่ได้ที่จะต้องสลัดคราบผู้ใหญ่ที่สุขุม มาเป็นวัยรุ่นอีโมคึกคะนองอีกครั้ง โดยไม่สนคนรอบข้างทุกครั้งที่อยู่ในภวังค์ของเพลง ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักกับคำว่าอีโมกันก่อน ในที่นี้ผมจะขอเจาะจงในเรื่องวัฒนธรรมมากกว่าที่จะลงรายละเอียดต้นกำเนิด หรือแขนงดนตรีต่างๆ ที่เถียงกันไม่จบไม่สิ้นนะครับ อีโมเป็นวัฒนธรรมด้านดนตรี ศิลปิน แฟนเพลง และแฟชั่น ที่วัยรุ่นยุคนั้นนิยมแต่งตัวในธีมที่เน้นสีดำ สวมเสื้อวงดนตรี กางเกงยีนสีดำทรงสกินนี่ รองเท้าสนีกเกอร์ กรีดอายไลเนอร์ พร้อมกับเครื่องประดับต่างๆ ตามใจชอบ ไว้ทรงผมยาวรากไทรที่แทบจะปิดตาตัวเอง เซตให้มีความชี้ เป๋ เท่ในสไตล์ของแต่ละคน และพวกเขาจะชอบฟังเพลงที่มีส่วนผสมของร็อก พังก์ และเมทัล ที่มีการขับร้อง เล่นดนตรี และสไตล์ที่นำเสนอในด้านของอารมณ์เป็นตัวชูโรง จึงเป็นที่มาของคำว่าอีโม ถ้าจะยกตัวอย่างสัก 5 วงที่ดังๆหน่อยก็จะเป็น My Chemical Romance Fall Out Boys The Used Underoath และ The Red Jumpsuit Apparatus และอีกมากมาย และก็มาถึงตัวเจ้าของวิดีโออย่าง Matt Cutshall เอง เดิมทีเขาเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว เพราะเขาเป็นถึงอดีตนักร้องนำวง Power Pop ชื่อว่า It Boys เจ้าของเพลง Guys Don't Like Me นอกจากนั้นเขายังทำงานด้านภาพยนตร์และคอนเทนต์ครีเอเตอร์บนโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น Vine Instagram YouTube และ Facebook ได้สร้างสรรค์คลิปวิดีโอสั้นประเภทตลกมากมาย ตั้งแต่ปี 2013 จนมาถึงปัจจุบัน แมทเขาชอบดนตรีอีโมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จนมาถึงในวันที่เขาได้มาพบกับ Arielle Vandenberg แฟนเขาที่คอย support เขาเสมอมา และร่วมกันทำ Felt Emo Might Delete ขึ้นมา โดยมีตัวดำเนินเรื่องเป็นตัวเขาและแฟนของเขา ผ่านเรื่องราวในสถานการณ์ต่างๆ ที่มักจะกระตุ้นตัวละครของเขา ให้ต้องรู้สึกกลับมาเป็นเด็กอีโมอีกครั้ง เพื่อดีลกับสิ่งเร้าเหล่านั้น จากการสัมภาษณ์ แมทบอกว่าที่ซีรีส์นี้มันดัง เป็นเรื่องที่เขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีขนาดนี้ เขาแค่ต้องการทำคลิปตลกๆเกี่ยวกับตัวละครที่เป็นอีโม เพราะที่บ้านของเขามีวิกผมทรงอีโมอยู่ก็เท่านั้น แต่ปัจจุบันเขาก็ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้นำเทรนด์ปลุกกระแสอีโมให้มีซีนในวงการดนตรีอีกครั้ง ดังสโลแกนของเขา Emo's not dead หรือ emo ไม่มีวันตาย นอกจากนั้นเขายังมีแขกรับเชิญที่เป็นศิลปินอีโมที่ทุกคนชื่นชอบมาแจมในวิดีโอให้หายคิดถึงกันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Pierre Bouvier Spencer Chamberlain และ Ronnie Winter
Wait, you're not a miss. You're Ronnie freaking Winter!
สำหรับใครที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ แล้วยังไม่เคยดู Felt Emo Might Delete เราก็ขอแนะนำเป็นอย่างยิ่งที่จะชวนทุกคนไปชมวิดีโอได้ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของเขาที่ขึ้นอยู่นี้ แล้วสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์เพลงร็อกก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ แชร์ Subscribe เพื่อให้เราได้ทำคลิปแบบนี้กันต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
I get it. Let the waves crash down and yeah, okay, come on. Get out.
Take me away, yeah.